Two, one, two, seven. นวลแสงนวลผ่องงามตา แสงจันทราส่องเรื่องฟากฟ้าไกล งามแสงงามผ่องอำไพยอมดวงใจให้คงคืนคล้ายเดือนชมแล้วชมเล่าเฝ้าชะแงและดูเพลินพิงเพลินอยู่ไม่รู้ลืมเลือนเดือนแสงเดือนผ่องวันเพ็ญแสงจันทร์เพ็ญเดือนงามใดจะเหมือนโฉมงามเทียบเปรียบเดือนแสงงาม And bright shines the moon above. Now I'm in love, forlorn and lonely, and soft sails the moon on high. But I sigh, 'cause I miss you only. And come back to me, beloved one. And come back to me, the night is done, and love by these magic beams and old fond dreams have all come true. You have come, now I have you. Bum, ba, da, Now come back to me and be love one. And come back to me, the night is done. Now love by these magic beams, now all fond dreams have all come true. You have come, now I have you. Ba, ba, da, ba. ช่องงามเทียบเปรียบเดือนแสงงาม
โอ้โห แหมท่านผู้ชมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันเชียวนะคะ มีคนแอบ request คำถามนี้มาค่ะ ไม่ทราบว่า PK มีแฟนหรือยังคะ อ่ะ
ไม่มีครับโสด
โอ้โห
รีบตอบเลยนะ
ไม่รีบรีบตอบมาก ค่ะอ่ะ งั้นเชื่อว่า PK คงอยากฟังคอมเมนต์จากท่านกรรมการแล้วนะคะ ค่ะขอเชิญค่ะ
นะครับ PK ครับ ก่อนที่จะเริ่มคอมเมนต์นะฮะมีคำถามที่เป็น universal question นะครับผมว่าใต้หมวกไหมพรมของคุณนั้นมีอะไรอยู่นะฮะ ผมอยากเห็นมากเลย สักนิดนะในเพื่อเป็นเกียรติการ Mafung Contest ดึงออกแล้วใส่เข้าเลย
จริงป่ะเนี่ย
จริงจริงจริง <laughs> ผมมีลมเสีย
กรรมการนี่ กรรมการกรรมการกรรมการยังไงเนี่ย
อยากเห็นอยากเห็น
ชัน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  บอกแล้วว่าได้ทาบทามไปโฆษณาแพนทีนโอ้โห
ใช่ ผมสวย
ผมสวยกว่าพี่อีกอะจริงพี่น้องไปดัดลอนที่ไหนคะนี่ดัดเกาหลีหรือเปล่าหรืออะไรอ๋อไม่ได้ดัด
ของจริงของจริง
ของจริงของจริงโอเคทุกคนพอใจนะฮะท่านต่อไปครับผม
เดี๋ยวนะคะ
อ๋อโอเคก็ PK ครับผมก็ PK นี่ทุกคนรู้นะมีสไตล์เป็นของตัวเองในการเล่นโฟล์กดนตรีโฟล์กนะฮะแล้ว <laughs> พี่ขอโทษ มันโอเคโอเคโอเค ก็ถ้ารู้สึกความรู้สึกเมื่อกี้ถ้าสมมติถ้าคนหลับตาฟังรู้สึกเหมือนกับนั่งฟังเพื่อนเล่นดนตรีให้ฟังที่บ้านแล้วเพื่อนเขาจะเป็นแบบเป็นคนที่มี skill การดนตรีสูง อะไรประมาณนั้นนะฮะก็มีสไตล์เอกลักษณ์ชอบท่อนที่เปลี่ยนเป็นระหว่างไทยและอังกฤษฟังแล้วมันลื่นหูมากและด้วยเพลงด้วยนะฮะส่วน skill กีตาร์เนี่ยต้องพูดถึง PK นี่เขามี skill เรื่องกีตาร์อยู่แล้วพูดเรื่องเสียงก็ เป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนแบบเสียง ออเคสตราหรือว่าอเดลอะไรอย่างนั้นแต่ว่ามีรู้ว่าเสียงตัวเองเป็นยังไง และซึ่ง สามารถใช้ effective ของตัวเองตรงเนี้ยได้ถึงที่สุด แล้วก็พอทุกคนฟังแล้วเนี่ยมีเสน่ห์ มีจังหวะมี groove ทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยก็ชอบมากครับผม PK พี่โอปอครับ
ค่ะก็ อย่างแรกที่อยากจะพูดคือสไตล์ของน้องต้องขอบคุณที่น้องสามารถนำเพลง พระราชนิพนธ์นะคะใช่ไหม มาทำเป็นแนวที่เรียกว่าจับต้องได้ พอวัยรุ่นสมัยนี้ได้ยินคำว่าเพลงพระราชนิพนธ์อ๋อก็เพลงในหลวงเขาไม่ได้มีความอินว่า ในเพลงที่ท่านแต่งเนี่ยมันมีความงดงามอะไรยังไง จริงๆถ้าไปสังเกตทุกคนลองไปเล่นเพลงหรือฟังเพลงของในหลวงที่ท่านได้แต่งเนี่ยจริงๆมันมีความไพเราะมันมีคอร์ดมี progression ที่แบบมันเพราะมากๆแล้วมันสามารถนำมา adapt ได้ในหลายแนวส่วนใหญ่ท่านจะแต่งเพลงแจ๊สเป็นหลักใช่ไหมคะแต่มันก็มีเพลงบางเพลงที่แบบไม่ใช่แจ๊สแต่ สมัยนั้นมันอาจจะเป็นสมัยนั้นสมัยนี้มาฟังมันอาจจะเชยแต่พอเรามาปรับเปลี่ยนเนี่ยเฮ้ยจริงๆมันใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยและมัน universal มากๆแล้วน้องทำให้ทุกคนเห็นในภาพวันนี้ว่าแบบ เพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยชิลนะ ฟังแล้วมันดูแบบหลับตานี่เจสันรัสบวกสิงโตนำโชคบวกรวมกันแล้ว อย่างนี้ก็ได้ด้วย เข้าใจไหมมันคือมันเป็นความแบบตะกี้ยังมองหน้ากันแล้วเอ๊ะเพลงนี้มันคุ้นๆนะ อ๋อเพลงพระราชนิพนธ์นี่หว่ายังไงก็ขอให้ทำเพลงแบบนี้ต่อไปนะคะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะคือพี่รู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีความเป็นเอกลักษณ์มาก คือดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยทั้งโชว์ดูเป็นตัวเรามากเลย แล้วก็ชอบเสียงแหบนิดๆของเราด้วยอ่ะคือมันดูแบบเหมือนเป็นแหบเสน่ห์อะไรประมาณนี้ แล้วก็คือบางคนเนี่ยถ้าร้องปกติก็ยากอยู่แล้ว แต่น้องสามารถเล่นดนตรีไปด้วยนะคะ แล้วก็ร้องได้ออกมาได้ดีขนาดนี้ก็ขอชมด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
แหม PK ร้องเอาซะอีกกับเออร์ตี้เถียงกันแบบอยากเป็นแสงเดือนไหม PK
หลับตาฟังนึกว่าเปิดเทปอยู่
ใช่
เพราะจริงๆ